โอเค สวัสดีครับผม พบกับโค้ชมีนอีกครั้งนะครับ กับ challenge กู้ร่างทองของโค้ชเอง ซึ่งมีเหตุการณ์อะไรต่อจากนี้เดี๋ยวโค้ชจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ค่อยๆ ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ จาก week ที่ 3 นะ โค้ชได้จับได้ action นะครับ เดินให้ครบ 19,000 ซึ่งโค้ชอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่ว่าให้ทราบกันตอนนี้เลยนะครับว่าเรานะครับใน week ที่ 3 action ที่เพิ่มมาคือเดินให้ครบ 19,000นะครับ แต่ทุกคนก็อย่าลืมนะ action เก่าๆ เรายังต้องทำอยู่นะครับ การนอนให้ครบ การดื่มน้ำแล้วก็การทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวันนะครับอ่ะแล้วก็ได้เพิ่มการเดินเข้ามา ซึ่งคนมักจะถามว่าโหมันจะเดินยังไงให้ครบ 19,000 ยิ่งเราเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศเนาะมันจะนั่งตลอดเวลาเดินไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับ ยิ่งโค้ชเนี่ยมี part ในส่วนของที่จะต้องทำงานออนไลน์ คืออยู่บ้านอย่างเดียวเลยอยู่หน้าคอมอย่างเดียวเลย มีวิธีอะไรบ้างนะครับ โค้ชก็จะมีการเพิ่มการเดินนะครับ ทุกๆมื้อนะครับ ปกติโค้ชก็จะสั่งอาหารมาเนาะจากอะไรบ้างต่างๆนะครับ สั่งโทรสั่งที่มันง่ายๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นการเดินไปหน้าปากซอยมากขึ้น เดินไปกินข้าวเนี่ย ร้านที่ไกลมากขึ้นดูนะครับ แบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มระยะการเดินของเราอะได้ง่ายมากนะครับ
จะเดินออกมาทุกมื้อจริงๆแล้วตอนเช้าโค้ชก็เดินออกมาละนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นข้าวเที่ยงก็เดินออกมาอีกรอบหนึ่งเนาะพยายามเดินให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้ถึง 19,000 เพราะฉะนั้นจริงๆ 19,000 นี่มันก็เยอะอยู่นะเท่ากับเดินวันละประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเลยเนาะ
ก็ตอนนี้นะครับเวลา เท่าไหร่3 ทุ่มแล้วนะครับ เวลา3 ทุ่มตรง3 ทุ่ม 1 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับก็จะมาสรุปว่า เดินได้ทั้งหมดกี่ก้าวนะครับ ก็ ช่วงเช้าช่วงกลางวันนะครับ ก็เดินออกไปซื้อข้าวซื้อของซื้อขนมเนาะไม่ใช่ซื้อขนมสิซื้อข้าวเฉยๆนะครับ ไม่มีขนม ซื้อข้าวตลอดนะครับ เพื่อเพิ่มระยะก้าวในการเดินนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับ action ที่เราเพิ่งจับได้ใหม่กันนะครับ นั่นก็คือการเดินให้ได้ทุกวันวันละ 19,000เนาะ และวันนี้รวมนะครับ รวมวันนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ นี่ ไอ้สีแดงนะปึ๊บเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ โอเค 10,900นะครับ ได้ 10,921 ก้าวโหนี่ขนาด ไปเดินชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับตัวเล่นวงเล่นเวทด้วยเนาะมันก็จะได้อยู่แค่ 10,900นะครับ ซึ่ง ถามว่าผ่านไหมมันก็ผ่านนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ออกกำลังกายนี่ตายเลยนะ ฉะนั้นก็ต้องพยายามหากิจกรรมทำเพิ่มนะครับ บางสัปดาห์นะครับโค้ชจะต้องเข้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใช่ไหมแทนที่เราจะลงรถไฟฟ้าใต้ดิน 1 สถานีโค้ชก็จะเลือกที่จะเดินจากอโศกเนี่ยมาที่สิริกิติ์แทน แค่เราเดินแค่นี้โอ้โหต้องบอกว่ามันได้เป็น 3,900 4,900 แล้วนะ ซึ่งแค่เดินไปกลับมันก็จะครบ 19,000 อยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีเบื้องต้น เพราะว่าการเดินอ่ะมันไม่ได้ทำให้หัวใจเราแข็งแรงขนาดนั้น เนาะมันไม่ได้เกิดความเหนื่อยความล้าอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะมันยังไม่ได้อยู่ในการ cardiovascular ก็คือการให้ระบบหัวใจเราแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ว่ามันเป็นการใช้พลังงานอยู่เหมือนกันทุกคนรู้ไหมว่าไขมันเนี่ย ร่างกายเราอะใช้ไขมันตอนไหนรู้ไหมร่างกายเราใช้ไขมันอยู่ตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่เราใช้ออกซิเจนนะครับหายใจ ที่เราทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ยังหายใจได้ดีอยู่นั่นก็ถือว่าเป็นการใช้ไขมันแล้วนะครับ
โอเคมาถึงเซเว่นครับ เจอของดี หมูลดราคา อันนี้น่าสนใจก็จะมีมันติดอยู่พอสมควรแต่ว่า กินได้ เนื้อ250กรัม ได้โปรตีนสำหรับ1มื้อพอดีนะครับ ลดราคาอยู่ด้วย อร่อยวาง แล้วไปดูซิว่าต้องกินอะไรอีก สิ่งต่อไปที่อยากจะได้เพิ่มก็น่าจะต้องเป็น ผัก อันนี้ อร่อย กรอบๆกินปุ๊บเสร็จปั๊บ เพิ่มแหล่ง คาร์บหน่อยก็แล้วกัน ครับก็เอาเป็น โอนิกิริ2ชิ้นลด ไม่เอาข้าวดีกว่านะครับ เอาข้าว จริงๆนี่สารอาหารก็ครบแล้วนะเนี่ยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน ครบ
ถ้าอยากจะกินนะครับมันกินได้แหละแล้วมันก็อร่อยด้วยแต่ว่าขอข้อที่1นะครับพยายามเลือกเนื้อสัตว์นะครับที่ติดมันน้อยที่สุดอย่างที่โค้ชเคยบอกไปเมื่อของไปเซเว่นละนั่นก็คืออะไร สันคออย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเลี่ยงหน่อยนะครับอาจจะกินเป็นสันในแทนไหมนะครับสามชั้นก็อาจต้องเลี่ยงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วน้ำจิ้มจะน่ากลัวที่สุดเลยนะในบรรดาของการทานบุฟเฟ่ต์นะครับเพราะว่าในน้ำจิ้มอ่ะน้ำตาลแฝงมันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่ไม่อิ่มมันก็กินได้เรื่อยๆมันชื่อมันบอกอยู่นะนักเรียนว่าน้ำจิ้มนะเราอย่าไปควักมันแบบ ควักเพื่อกินอย่างเงี้ยโอ้โหได้พลังงานอย่างเปล่าประโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ เลือกเนื้อสัตว์นะครับกินผักเยอะๆแล้วก็เลี่ยงน้ำจิ้มนะครับหรือว่าจำกัดปริมาณน้ำจิ้มแค่นี้ก็ทานได้อย่างสบายๆ
ก็สัปดาห์นี้นะครับโค้ชลาพักร้อนมาเที่ยวเนาะตอนนี้อยู่ที่ประเทศจีนนะครับตอนนี้อยู่จางเจียเจี้ยนะครับก็จะมีเที่ยวจางเจียเจี้ยเที่ยวเมืองโบราณนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีไปในเมือง ฉางซาด้วยเนาะก็สัปดาห์นี้ นะถ้านักเรียนคนไหนนะครับที่บางทีเขาเรียกว่าติดปัญหาเนาะหรือว่าการใช้ชีวิตของเรามันก็ต้องมีการไปเที่ยวนอกบ้านบ้างถูกต้องไหมครับแล้วมันก็ยังตรงกับช่วง challenge เราอยู่เราจะทำยังไงได้บ้างโค้ชบอกว่าโค้ชจะบอกตรงนี้เลยนะครับอาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้มาก เลือก action ต่างๆนะครับที่เราได้มาเนาะไม่ว่าจะเป็นการกินโปรตีนการนอนให้พอตื่นเวลาเดิมนะครับ อันเนี้ยต้องบอกว่าโค้ชทำไม่ได้เลยนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ6วันเนี้ยทำไม่ได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้แน่ๆนะครับนั่นก็คือ การเดินนะครับเพราะว่าเวลาเรามาเที่ยวแบบเนี้ยเราได้เดินกันเยอะแน่นอนนะครับถามว่าถ้ามันทำตาม action แบบนี้ ไม่ได้สามารถทำยังไงได้บ้าง ตอนแรกโค้ชก็คิดนะว่าแบบเราสามารถตื่นเช้ามานะครับแล้วก็อาจจะ bodyweight เล็กๆน้อยๆได้นะครับต่อวันซึ่งโค้ชลองแล้วไม่ไหวครับตอนแรกว่าจะทำ burpee ทุกวันแต่ ไม่ไหวเหนื่อยเกินนะครับ
อุปสรรคของการไปเที่ยวก็คือ action ที่เราทำมามันก็อาจจะทำไม่ได้นะครับก็เลือกอะไรที่ทำได้ก่อนก็แล้วกันตอนแรกอ่ะโค้ชคิดไว้นะว่าโค้ชอ่ะจะตื่นเช้ามาจะทำท่า burpee 10 ที 4 เซตโอ้ไม่ไหวครับนักเรียนมันไม่มีแรงจริงๆอ่ะถ้าทำไปแล้วแรงมันตกกับเที่ยวไม่สนุกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นโค้ชจะบอกแบบนี้ว่า เราอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวบ่อยๆอยู่ละนะครับก็อะไรที่ทำได้ก็ทำนะครับอะไรที่ทำไม่ได้หรือมันฝืนตัวเองเกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเที่ยวให้จอยๆดีกว่านะ โอเคเรื่องทำมาถึงตรงนี้แล้วเริ่มท้อทำยังไงดีมันต้องกลับไปสู่จุดเริ่มต้นก่อนว่าที่เราท้อเนี่ยเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายของเรามันสูงไปหรือเปล่านะครับโค้ชเชื่อว่านะครับถ้าเราเพิ่ม action ตามที่โค้ชเพิ่มอ่ะอาทิตย์ละ1 action อาทิตย์ละ2 action อ่ะมันค่อนข้างจะท้อยากนะครับการที่เราท้อเนี่ยมันหมายถึงว่าส่วนใหญ่นะมันเกิดจาก 1 เราทำอะไรที่มันไม่ตรงไลฟ์สไตล์เรามันทำอะไรที่มันผิดแปลกจากกิจวัตรประจำวันเรามากเกินไปมันไปเปลี่ยนเรามากเกินไป1ท้อแน่ๆ2เป้าหมายของเรานะครับเราตั้งเป้าหมายไว้ไกลเกินไปมันก็ท้อนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วท้อครับในการ diet ทำยังไงดีให้เริ่มกลับไปจากจุดแรกก็คือพยายามตั้งเป้าหมายไปทีละนิดนะครับตั้งเป้าหมายที่มันไม่ไกลเกินไปอย่างเช่น1เดือนลด10 โลโอ้โหมันเยอะมากเลยนะครับให้เริ่มจาก ใน1สัปดาห์เราจะกินน้ำให้ถึง สมมุติว่าเราเป็นคนกินน้ำน้อยมากกินน้ำวันละแก้ว ใน1สัปดาห์นี้ผมจะกินน้ำให้ได้วันละ2แก้ว นักเรียนคิดว่ามันยากเกินไปไหมจะเริ่มจากวันละ1แก้วเป็น2แก้วมันก็ไม่ได้ยากเห็นไหมครับ เราพยายามตั้งเป้าหมาย ง่ายๆก่อน อย่างเช่นเราไม่เคยออกกำลังกายเลย เราจะออกกำลังกาย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยใช้เวลาแค่ 15 นาที อย่างเงี้ยนักเรียนคิดว่าพอเราตั้งเป้าหมายไปทีละเล็กๆ มันไม่ได้ตั้งที่ผลลัพธ์เลยนะ ตั้งที่กิจกรรมก่อน อย่างที่โค้ชกำลังสอนนักเรียนเนี่ยก็คือตั้งที่กิจกรรมก่อน อย่าไปพึ่งไปหวังถึงผลลัพธ์นะครับ แบบนี้มันท้อยากนะครับ แล้วพยายามทำอะไรที่มัน ใกล้ๆกับไลฟ์สไตล์เราที่สุด อย่างเช่นโหเราเป็นคนชอบกินของหวานมาก ก็ไม่ได้ห้ามกิน ก็กินได้นะครับ ก็แต่ว่าก็อาจจะกินจากปกติกิน 1 ชิ้น เราก็กินครึ่งชิ้น นักเรียนลองคิดดูนะ ถ้าสมมติว่ากิจวัตรประจำวันของเราอะนักเรียนทุกคนกินน้ำอัดลม คือถ้าเลือกได้กินหวานเทียมก็จะดีนะ
คนบอกว่ามันก็ไม่ดีครับ
ใครบอกอะครับ การที่เราอ้วนขึ้นมันง่ายมากครับ คือเรากินอาหารที่เป็นประจำของเราอะเยอะเกินไป เราแค่ลองตัดออกครึ่งนึง หลังจากกลับมาจากจีนเนี่ย เราก็พยายามกลับมาให้เหมือนเดิม แต่เผอิญเนี่ยโค้ชเป็นโควิดรอบ2ครับ กลับมา ป่วยหนักเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรอบ2 มันก็เบากว่ารอบแรกนะ แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เจ็บคอนะครับ ต้องบอกว่าป่วย แล้วทำยังไงได้บ้างล่ะ โค้ชทำกิจกรรม action เหมือนเดิมหรอ สภาพครับนักเรียนทำอะไรไม่ได้ครับ นอนได้อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น action ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการอะไร ศูนย์ครับ ทำไม่ได้เลยนะครับ หนักที่สุดก็คือลองไปออกกำลังกายดู ออกไม่ได้ครับ คือออกได้ประมาณ 15 นาที 20 นาทีอย่างเงี้ย ก็ต้องพอแล้ว เพราะว่าเหนื่อยมากนะครับ ไม่มีแรงเลยแขนไม่มีแรง cardio ก็ไม่ไหวนะครับ นั่นก็คืออุปสรรคนะครับ ที่หลังจากกลับมาจากจีน มันก็เลยทำให้หุ่นเนี่ย แทบไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ มันเหมือนย่ำอยู่กับที่มาตลอด 2-3 สัปดาห์เลยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอเรา หายป่วย ลองโควิดเริ่มดีขึ้นนะครับ เราก็จะกลับมาทำ action ทุกอย่างใหม่นะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่เลยนะครับใน challenge ตลอด 60 วันนี้นะครับ ป่วยบวกเที่ยวอ่ะรวมๆอ่ะ2เกือบ3 สัปดาห์นะอาทิตย์นี้ก็เลยมารวบแทนนี่แหละมันเป็นสาเหตุนะครับที่ทำไมมันเป็นเทปที่ต้องรวบนะครับ หลังจากที่เราป่วยแล้วเราหายต้องบอกงี้นะในช่วงลองโควิดอ่ะ โค้ชก็ได้เริ่มกลับมาทำ action และนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ครบถ้วนมากนะครับ อย่างออกกำลังกายก็ออกได้ไม่ค่อยเยอะมาก แต่การเดินอ่ะก็ยังพอเดิน ล่อมๆแหลมๆมีถึง 19,000 บ้าง แต่บางวันก็อาจจะไม่ถึงบ้างนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าโหโดนแดดแล้วเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็แบบรู้สึกแบบโอ้โหไม่มีแรงเหมือนกันนะครับ บอกก่อนว่าคะแนนก่อนหน้านี้ อยู่ที่ประมาณ 70 สัปดาห์ก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ 77-78 คะแนนใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นภาพสัปดาห์นี้ครับนี่ คะแนนรวม 81 คะแนนแล้วเฮ้ยคะแนนเริ่มสวยแล้วนะสิ่งที่โค้ชหวังที่สุดนะครับตอนที่แบบโค้ชตั้งเป้าหมายแรกๆนะว่า fat เราเนี่ย fat ในร่างกายเราอ่ะมันมาตอนนั้นมันเกิน 25 ขึ้นไปอยู่โค้ชบอกว่าขอเถอะขอแค่ลงมาให้ได้ 25 ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยตั้งเป้าหมายต่อไปวันนี้ครับนักเรียนแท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 นไขมันเหลือ 23.9 แล้วเฮ้ยเกินเป้าหมายแล้วนะเรามาสู่ต่ำกว่า 25 แล้วตอนนี้โค้ชเท่ากับไขมันมวลไขมันเนี่ยเท่ากับคนปกติละไม่ได้เป็นคนอ้วนละโอ้โหพูดถึงตัวเองอยู่ในวงการฟิตเนสเราบอกว่าตัวเองเป็นคนอ้วนใช่ครับเราก็มีช่วงที่เราชอบกินบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ตอนนี้ 23.9 ละเป้าหมายต่อไปของโค้ชเนี่ย พยายามให้เหลือ 20 พอ 20 เนี่ยนักเรียนมันจะเริ่มซิกแพคมันจะเริ่มพอมีนิดๆละนะครับพอให้ชื่นใจละไขมันลดมาต่ำกว่า 25 ละเป้าหมายต่อไปนะครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปที่ใกล้จะถึงเนี่ยนะครับอีก 2-3 สัปดาห์ก็อยากจะให้เหลือสัก 20 ก่อนนะครับยังไม่ถึงจะคาดแบบ โหฉันต้องร่างทองเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราอายุเยอะแล้วแล้วก็ สิ่งที่เราต้องทำในชีวิตมันเยอะขึ้นนะครับแล้วหุ่นก็ไม่ได้ทำให้เราหาเงินได้เยอะขนาดนั้นนะครับมันยังมีอย่างอื่น ที่สำคัญกว่าเพราะฉะนั้นเราค่อยๆไปนะครับเราค่อยๆไปตอนนี้ดีแล้วมวลกล้ามเนื้อ <laughs> อันนี้ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับก็มวลกล้ามเนื้อเพิ่มมานิดหน่อยนะครับประมาณ9ขีดเลยนะครับ มันก็น่าจะเป็นผลจาก อาจจะออกกำลังกายไม่ได้เยอะมากนะครับแต่กินโปรตีนเนี่ยถึงกล้ามเนื้อก็เพิ่มขึ้นมานะครับนิดนึงละนะครับเป็น9ขีดนะครับเพิ่มมา9ขีดเป็น 62.4 นะครับน้ำหนักก็ลดลงมา เหลือ 85.6 แล้วนะครับซึ่งเริ่มต้นวันแรกเนี่ยมันประมาณ 89 เลยนะครับถ้าโค้ชจำไม่ผิดก็ลงมา ประมาณ4โลอะนะครับ3โลครึ่ง4โลก็คือสิ่งที่เราควรโฟกัสมากที่สุดอะมันคือเปอร์เซ็นต์ไขมันถ้าเปอร์เซ็นต์ไขมันเราลดได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้คนทำมันก็ภูมิใจอะนะเนาะเราก็อุตส่าห์พยายามมานะครับหลังจากได้ผลสรุปเมื่อกี้นะครับก่อนไปเที่ยวนะครับได้ action เพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วตอนไปเที่ยวเจอปัญหาที่ทำ action ไม่ได้แล้วหลังไปเที่ยวก็ทำให้เจอปัญหาใหญ่กว่าไปเที่ยวอีกนั่นก็คือขยับตัวไม่ได้เลยป่วยอยู่บ้านนะครับผลที่ได้ออกมามันก็คือซึ่งน่าพอใจนะขนาดเราทำอะไรไม่ค่อยได้มากบางทีมันเกิดอุปสรรคแค่สัปดาห์หนึ่งถึง2สัปดาห์มันไม่ได้มีผลกระทบต่อเป้าหมายเราขนาดนั้นนะครับสิ่งที่มันมีผลกับต่อเป้าหมายเราก็คือตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำเราเริ่มทำมาได้ต่อเนื่องมันก็เป็นผลดีนะครับที่ทำให้เรายังลดได้ต่อเนื่องแบบนี้ ซึ่งในทางกลับกันนะนักเรียนสิ่งที่จากที่โค้ชเป็นโค้ชมานานนะเอาจริงๆโค้ชก็เป็นโค้ชมาแบบ โห บอกจำนวนปีว่ารู้อายุเลยอ่ะหรือบอกรู้อายุอยู่แล้วใช่ไหมเขาเป็นโค้ชเนี่ย มาเนี่ยเกือบ10 ปีนะจริงๆแล้วมันก็เป็น10 ปีเพราะว่าก่อนหน้านั้นวัยรุ่นอยู่โค้ชก็ได้มีการเป็นโค้ชนักกีฬาอยู่แล้วนะครับคนเราพอเริ่มถึงเป้าหมายหรือไปถึงเป้าหมายได้จุดๆหนึ่งแล้วอะแล้วเรากลับเตลิดนะครับอาจจะไปตะบะแตกไปกินนู่นกินนี่แล้วเราก็มาชั่งน้ำหนัก มันไม่ได้อ้วนขึ้นนี่นานี่แหละคือปัญหาใหญ่คือพอเราเหลิงหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็กินพังไปเรื่อยๆไพ่เรื่อยๆโดยที่ไม่ได้ควบคุมตัวเองนะสุดท้ายคือตุตะครับกลับมาอ้วนขึ้นอย่างแน่นอน แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ากลับมาคุมอาหารของโค้ชมันอาจจะไม่ได้เหมือนโค้ชท่านอื่นๆที่ อยู่ในเน็ตนะอกไก่ไข่ต้มอะไรขนาดนั้นก็ยังกินอร่อยอยู่แต่ว่าปริมาณมันอาจจะไม่ได้เยอะเกินไปนะครับ เท่านั้นเองฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันเทปหน้า ไปก่อน